ยินดีที่ได้พบกันนะครับ วันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็ โอ้ เป็นปีที่ยาวนาน อีกปีหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเราผ่านอะไรมา มากมายเหลือเกินนะครับ จนแทบจะ บางอย่างเรามองย้อนกลับไปเนี่ย ดูเหมือนว่ามันห่างไกลเหลือเกิน นานมาเหลือเกินนะครับ ว่ากันตามจริงแล้วปีนี้นะครับ ปีนี้เองนะครับที่เรา ฝ่าวิกฤตโควิด ผมไม่แน่ใจว่าเฟสที่เท่าไหร่แล้ว บางคนก็นับว่าเฟสที่3ที่4ที่5ไปแล้วนะครับ แต่มันเหมือนนานมากนะครับ เราผ่านการฉีดวัคซีน เข็ม1เข็ม2แล้วมาเข็ม3เข็ม4กัน ในบรรยากาศอย่างเงี้ยบรรยากาศที่เราเห็น การแข่งขันฟุตบอลโลก เกิดขึ้นที่ กาตาร์ที่โดฮานะครับ ผู้คนออกมาใช้ชีวิต เชียร์ฟุตบอล เดินทางมาจากประเทศต่างๆทั่วโลกมาเชียร์ทีมชาติของตัวเอง นะครับ เหมือนเสมือนว่าใช้ชีวิตปกติ ภาพอย่างเงี้ยมันทำให้เราลืม เรื่องราว ที่ดูเหมือนว่า เพิ่งจะผ่านจริงๆมันเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะครับว่ากันตามจริงนะครับแต่ดูเหมือนมัน แทบจะเลือนไปแล้ว มันมาสะกิดเราขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อ ทางกระทรวงสาธารณสุขมาประกาศให้เรา หลายท่านโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลับไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ปีที่ยาวนานจริงๆต้องบอกว่าเป็นปีที่ยาวนานจริงๆนะครับ เราเคยมีปีที่ยาวนานมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ ปีแรกของโควิดนะครับปี 2020 การล็อกดาวน์ ระลอกแรก ความรู้สึกมันช่าง ยาวนานเสียเหลือเกินนะครับ แต่ในวิกฤต เราก็เห็นความพยายามของ ภาคส่วนต่างๆนะครับ ช่วยกัน ในการ บริหารจัดการ แน่นอน ระหว่างทาง จากวันนั้นถึงวันนี้ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย หลายคนไม่ได้โชคดีอย่างพวกเรา นะครับ มันเป็นสงคราม ของมนุษย์กับ เชื้อโรคนะครับ ในขณะที่ วันนี้เมื่อ3ปีที่แล้ว เราอาจจะยังไม่มีองค์ความรู้ อาวุธในคลัง ที่จะไปต่อกรกับ เชื้อโรคก็ไม่มี เราไม่รู้จักมันด้วยซ้ำ ผ่านไป2 ปี 3 ปี เรามีอะไรมากขึ้น กว่าวันนั้นมากพอสมควร มากทีเดียวนะครับ องค์ความรู้เราเกิดขึ้น จำนวน มากมาย อาวุธ ที่จะไปต่อกรกับมันไปต่อสู้กับมันนะครับไม่ว่าจะเป็น วัคซีนต่างๆ เชื้อเป็นเชื้อตายว่ากันไปนะครับ หรือแม้แต่ยาต้านไวรัสอย่าง ตระกูล พิลาเวียต่างๆนะครับ การฉีดวัคซีน หมู่ให้กับประชาชนบนโลกใบนี้ ถูกทำ อย่างเป็นวงกว้าง นวัตกรรม ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ในห้วงเวลา3 ปีที่ผ่านมา ดีไม่ดี ชอบไม่ชอบ ยอมรับหรือไม่ ไม่สำคัญ คำถามสำคัญ ถามว่า วันนี้ เราผ่านพ้นวิกฤตโควิดหรือยัง อันนี้ตอบยาก เชื่อว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ คงจะประเมินอยู่ แน่นอนนะครับ เรื่องนี้ยาก ยากยากจริงๆ แต่ วันนี้ ไม่เหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วแน่นอน นะครับ เราไม่แบงค์ เบลอ อย่างเมื่อ3 ปีที่แล้วแน่นอน องค์ความรู้เรามี นะครับ อาวุธ เราก็มี นะครับ สภาพขวัญและกำลังใจเรา เชื่อว่า กลับมา อยู่ในระดับที่ ดี มากพอสมควรแล้วนะครับเหล่านี้แหละที่มันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เราสามารถ ฝันฝ่าไปได้แล้วก็ มีความ ปลอดภัย มีความสุข ตามสมควร ในปีใหม่ที่จะมาถึงอีก1 เดือนข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันแล้วมีโอกาสมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆใหม่วันนี้ สวัสดีครับ